พระศรีศากยะทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์บทความจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีพระศรีศากยะทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์เป็นพระพุทธรูปยืนปางลีลาขนาดใหญ่ประดิษฐานเป็นองค์พระประธานณพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมการก่อสร้างพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีก่อฤกษ์พุทธมณฑลณบริเวณใต้ฐานองค์พระประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี พอศสองพันห้าร้อย แล้วเสร็จในปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพิธีสมโภชเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พระศรีศากยะทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์เป็นพระพุทธรูปยืนปางลีลาขนาดใหญ่ พุทธลักษณะทรงยกพระบาทขวาจะก้าวห้อยพระหัตถ์ขวาท่าไกวพระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระป้องไปเบื้องหน้าเป็นกิริยาเดิน หล่อด้วยทองสำริดหนัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม โดยแบ่งหล่อเป็นชิ้นต่างๆขององค์พระรวม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชิ้นแล้วจึงนำไปประกอบกับโครงเหล็กบนฐานพระพุทธรูปเพื่อเชื่อมรอยต่อและปรับแต่งให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นพระพุทธรูปสูง สิบห้าจุดแปดเจ็ดห้า เมตร ถือเป็นพระพุทธรูปลีลาหล่อด้วยทองสำริดที่มีลักษณะงดงาม และมีขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยประยุกต์พุทธลักษณะมาจากพระพุทธรูปปางลีลาสมัยสุโขทัย โดยศาสตราจารย์สิงห์พีระศรีชาวอิตาลี เป็นผู้ออกแบบซึ่งในตอนแรกที่ออกแบบไว้นั้นพระพุทธรูปมีความสูงเพียง สองจุดหนึ่งสี่ เมตร แต่เพื่อให้สอดคล้องกับโอกาสที่พระพุทธศาสนาอายุครบ สองพันห้าร้อย ปีจึงได้มีการขยายขนาดเพื่อให้ได้เป็น สองพันห้าร้อย กระเบียด หนึ่ง กระเบียดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ดังนั้นพระศรีศากยะทศพลญาณ ในปัจจุบันจึงมีความสูงถึง สิบห้าจุดแปดเจ็ดห้า เมตร ใหญ่กว่าขนาดต้นแบบ เจ็ดจุดห้า เท่าความเป็นมาของพระพุทธรูปปางนี้มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณปันดุกัมพลศิลาอาสน์ภายใต้ไม้ปาริฉัตตกะณดาวดึงเทวปะโลกเมื่อออกพรรษามหาปวารณาแล้วจึงเสด็จลงจากเทวโลกในการเสด็จลงจากเทวโลกนั้นเรียกกันว่าเทโวโรหณสมาคม และขอขอบพระคุณข้อมูลจาก Google Wikipedia สารานุกรมเสรีที่ให้ข้อมูลไว้มาณที่นี้ขอบพระคุณค่ะ